โอ้ เสี่ยนิกนี่ต่อเติมบ้านอีกแล้ว สะออนเด้เนาะนนนี่ สะออนจังเลย เมื่อไหร่เราจะมีกระต๊อบสักหลัง สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายบ่คะ หัวหยองหัวหยุ่งค่ะ นางมาแต่ปากซอง มื้อนี้เข้าในเมืองค่ะ คันเข้าในเมืองก็สิบ่อยากงามปานใด ย้านคนแนม คันงามหลายก็เลยมาแวะ นนนี่ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยัง กินบ่โรตี กินบ่โรตีนี่ กินบ่โรตีนี่ กินบ่นี่
เออ ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรกัน กินข้าวกับอะไร ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอา
ไม่มีแนวกินเหรอ
นำอูป่าน่ะเลยนะ
อ๋อ อูป่ามาจ้ำจักคำ แซ่บบ่นนท์ เฮ้ย ของโตบ่แซ่บท้องเฮาดอก เฮ็ดอะไร บอกสบายดีป้าลุงนะ
สบายดีป้าลุงก็ลูก อุ้ย ตัวนี้นุ่ม
เฮ็ดอะไร เออ ไว้ ฉันบ่ได้ได้ สบายดีกัน
สบายดีป้าลุง สิฮอดวันเกิดของหามแล้ว
เมื่อยนำอันเคินนี่ได้ชู กูเปิดช่องมันนี่จักปีเลย มันยังบ่สบายดีบ่เป็นอยู่
บ่สบายเลย
มันบ่สบายบ่หากินแต่อันน่ะ ไม่นะ มันเหี่ยมันบ่ กินแต่ขนมบ่ มาให้เฒ่ากินอันหนึง เอาไปกินโลดนะ ผู้เอิ้นเฒ่าลำไยผมมากิน ลำไยมาเฮ็ดเฮือน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ลำไยก็มาเฮ็ดเฮือน โอ้ย เมื่อยค่ะ ไปอีหยังวะติคะ นั่งไปอัน กำจัดหนามชีวิตค่ะ ไงร่างเขาก็น้ำอยู่ว่อนๆอยู่ มันแม่นบ่ทันเกี่ยวบ่เขา
บ่ กินบ่รู้ โอ้ โอ้ ฝา
ป่ายัง โอ้ย เมื่อยเด้อ เมื่อยขี่รถพี่น้องเอ้ย หนทาง เจ็บหมดเอว โอ้โห
แซ่บบ่ เพื่อสิได้สบาย
ต้องมีแนวกินมาล่อ ทั้งสั้นก็บ่ได้ยอม หายกับข้าวเพิ่น
ของกินก็ดีเรื่องยังเหลือ
ข้าวตั้งกล้องก็บ่ได้เอา
ซองยังบ่จักรายชื่อมากินบ่
ไม่ได้ข้าวหั่น
จักสิซื้อหยังกิน
ไปให้เวียดมาแคะหูแล้วก็
ซื้อแนวสำเร็จ
มา
นัดไว้แล้วบาดนี้
เฮ็ดนะกับไผแน่เนี่ย
สามคนเป็นลอย
เพิ่นนี่ดอกลำไยเฮ็ดเฮือน
นี่เด้อนี่นะ
เท่าใดเนี่ย จ้างเท่าใด
เขาจ้าง 5,000
มาก็ถูกค่ะ จะมุงอย่างเดียวบ่ อ๋อ มุงอย่างเดียว 5,000 บาท
ห้าต้น
อ๋อ บ่ได้นึกว่ามันสิออกลูกนั่น
จัก ยังมันยังออกเลยนะฮะ
นมมันเบ่งแล้ว
นมให้เพื่อนลำแน่นึง
ว้า มันจะกินน้ำข้าวดำนะ กินข้าวก็กินข้าวก็จังสิเข้าไปเบิ่งห้อง แล้วแหละ โอ้ย ผู้สาวหายังนอนบอกจะไปนอนนอนนอน โอ้ กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินข้าวซะก่อน แซ่บๆ เด้อ ป๊าด กินจนปากเบ้ มันแซ่บบ่ นี่จื่อไว้บอกแม่ใหญ่น่ะ นี่แนวแซ่บน่ะ ซื้อให้เฮากินแนวนี้บัดนี้ บ่แซ่บ
เบิ่ง มีเห็ดเปลือก
<laughs> มันแซ่บมาว่ะ
เก็บผักขี้เหล็กอันมาต้มสิฝากลงให้แม่เพิ่นเลย พอดีเต็มหม้อน่ะ
โอ้ ผักขี้เหล็กก็สิฝากลงกรุงเทพฯ
เอา เราอยากได้ป้าบัวเราสิซื้อลง ลงไปออมว่ะ
โอ้โห
เราหากูก็หาลงสองสามปัน
นอนนี่มันกินบ่เสียของ
กินขนาด
ว่าดำนี่พอแยะแยะ นางจ๊อกกะตื่นมาแต่เช้ากะ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน จนป้าได้พาลง
จะพูดสอๆ
ไปแล้วก็แล่นเข้าห้องนั่นห้องนี่ว่ะ
เบิ่งสิ สิมันแม่ฉันว่าแซ่บ
โอ้ย ยังคือเย็นแท้
เอาเข้าตู้ไว้
โอ้โห กินพอบ่ตาย
ห้องประจำเงิน
โอ้ย คือมืดแท้ มาสิพาเข้ามาเบิ่งห้องยายเค โอ้ เพิ่นสิได้เขยใหม่บ่ <laughs> เพิ่นสิได้เขยใหม่บ่ เพิ่นเฮ็ดห้องให้ลูกสาวได้นี่
ห้องบ่ทันแล้วนี่มันบ่ทันได้ละคัดอันนี้จ้ะนี่
เฮ้ย นี่นะ ห้องสาวทิพย์ ห้องสาวทิพย์เด้อ ห้องสาวโสด
บ่ทันแล้ว
ยังสิตีเพดาน
ตีแล้วคันได้เงินแล้วก็สิตี แล้วก็ทาสี
อันนี้ห้องก็กั้นห้องพี่น้องเอ้ย เออ มันกว้างๆ แล้วนี่แหละ มันจังโอเค
ห้องก็นอนไปสักกันที่นอนกัน
นอนบ่ได้มานอนนำหลานสาวบ่
มาอยู่มื้อตะกี้
ถ้าได้มีข่าวดีบ่
ยังหักแชทมาอยู่ <laughs> แชทจะขึ้นมาเล่น โอ๊ย อยากมาก็มาเลยเนาะ มันสิมาหา
ว่าไปทั่วทีปเด้อลูก <laughs> ว่าไปทั่วทีปเด้อแม่น่ะเด้อ เออ
ก็อายมันดอกแชทมากะ
เออ อ่าง
หาเงินได้อีกก่อน
โอ้ย ที่นอนน่ะ นั่งลงไปน่ะลุบปูด
ที่นอนเจ้าเอาให้นั่นแล้ว อันนี้นะ หักนอนไปซะก่อนแม่ว่า นั่งแต่ชื่อใหม่
เตียงเพิ่นก็เตียงไม้อัด ไม้อัด
เพิ่นมันสิซื้อเตียงคือเจ้ามันเพราะว่ามันมาตอน
เออ สาวห้องนกนะคะ มาส่งให้ฮอดเฮือน
เออ สิเอาส่ำนั้นแหละ
อันนี้ห้องสาวโสดนะคะ ห้องน้องเชฟ
ตีแล้วก็มันก็สิ
นั่นไปตีเพดาน ระเบิดเท่าใดเฮ็ดนี่กัน
หมดหมื่นปลายผู้เด้อ
แต่ห้องเดียวนี่
หมดนี่แหละรวม
ใช่ ทั้งห้องอีฝน
ทั้งห้องอีฝนก็บ่ทันได้แล้วดอก ห้องฝนก็
เฮือนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปูกระเบื้อง เออ อันนี้นะปูใหม่เบิดบ่คือ
เอ้ อันนั้น
เทใหม่เบิด
คัดแล้วก็ยางมันแถบนี้นะ
ครัวนางแล้วก็เข้ามา อันนี้ไว้อยู่ในเฮือนเลยได้อพี่น้องเอ้ย
เฮือนนั่นนี่แหละเฮือนบ่แล้วเพิ่น เพิ่นนอนบ่ได้เมียเด้อ
เนี่ยตู้อันนี้ห้องไผซะ
ยามันทานี่ตัวนี้มันบ่ทันแล้วดอก
ไปมานอนบักนนท์
บักนนท์ก็พ่อใหญ่นี่แหละ
โอ้ บักนนท์ก็พ่อใหญ่มานอนนี่
เออ อันบัดนั้นก็สิทาสีแหละติ
เฮือนหลังน้อยๆ ค่ะ แต่ว่าถ้าเก็บกวาดให้มันเกลี้ยงมันกว่างมันก็พออยู่ นี่ล่ะ
อีทีมันจะได้รถสีคือของเจ้าปะ
โถ่ มันมีมาบ่ แต่ว่ามือสองหั่นนะ มือสองมันสิมีบ่ ถือนี่นะ นี่ก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยน คือมันบ่ทันได้ฮอด ไอ้นะ บ่ทันได้ฮอด 1,000 กิโล ผู้แน่ผู้สภาพง่ายกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย ง่ายกุ้มๆ อีนอนนี่ มีแต่ก้มงุบๆ อยู่สู ได้ไหม ถ้าทิพย์ไปแล้ว โซ่มันอยากย้านแล้วก็บ่ได้เข่ง โซ่มันเน่าไหม้บ่ออกบ่อยากกี้ เมื่อใดมันสิออกลูกอีขาว โอ้ย ยายนี่ปิดอยู่เมื่อวานนี่ ยายนี่เราปิดอยู่ เมื่อวานยายบินได้นี่เราปิดหมากบักใหญ่นี่ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง นี่ก็สิเป็นเฮือนยายขีประมาณนี้ล่ะค่ะ ขึ้นมาอยู่บ้านผัวค่ะ ที่ดินที่ดอนที่พูนเพิ่นก็ขายเบิด เพิ่นขึ้นมาอยู่นำผัวเพิ่นหนีตามผัวยายขีนั่น <laughs> หนีตามผู้ชายนะคะ บ่ออกเนาะ โอ้ย ข้าวมันนี่คืองามแท้วะ ปาด โอ้ย ยายนี่ปิดอยู่ก็ยังว่าว่านนี่มันสุกคาต้น ตอนนั้นตอนดำคือว่าบ่ได้งาม บัดออกพอคืองามแท้ข้าวมอนิก เออ กับบ่แม่นแดงซ้ำนี่แหละว่าจ้า ข้าวเจ้ากะ ข้าวเจ้ากะ
นี่
กันนั่นแหล้ว บ่แม่นมันแดงซ้ำนี่แล้วมันเฮาจะป่นข้าวซุมเฮานะ ป่นอันโตมันยาวน่ะเด้
เออ คือกัน
ในนา ในนาน่ะก็คือกัน ข้าวงั้นน่ะก็อยากป่น
อันนี้ก็ป่นอยู่ได้
ป่นก็บ่ได้หลาย อันนั้นอันสีขยาอยู่หักออกพร้อมกัน มันหักข้าวงั้นอยู่ แต่ว่ามันพันธุ์สูงกับพันธุ์เตี้ยอันเด้ มันออกพร้อมกัน ตุ้ยๆ ก็โทรตามอยู่พี่น้องว่าให้ไปอัน เพิ่นปั่นข้าว เพิ่นว่าผู้ชายปั่นข้าวมาหลายๆ บ่ทันแหละ นางเฒ่ากันโทรตามว่อนๆ อยู่ เออ เอฟซีบอกว่าถ้าปั่นแหละให้ไปถ่ายอันข้าวตุ้ยๆ ได้จักกระสอบ แต่ก็ยังหลายรอบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เพิ่นปั่นฟ้าวปั่นอยากให้มันอัน โอ้ย หมากหุ่งนะ เจ้าคือบ่ปิดไปกรีดยายขี นั่นน่ะหมากนั่นน่ะหมากใหญ่นั่นน่ะ โอ้ย หมากใหญ่อีหลีเนาะ มันตำแซ่บอยู่บ่นี่นะ คันตำกรอบ โอ้ย เอาไว้กินสุกแล้วนะ ในเฮือนก็กินบ่เบิดดอก ต้นเดียวยายนี่เหียนๆ น่ะกับหมากบักดกๆ หนึ่ง โอ้ย สะออนข้าวเขาเด้ ข้าวแตนก็งามเด้ผม ข้าวดวงก็งามเนาะ ตอนดำนะบ่เป็นตา เดินเฮือนเพิ่นนี่ก็กว้างเติบเด้อค่ะ กว้างเด้อ คือเฮือนนี่ อีหยังบาดนี่ โอ้ เบ่งเลยบักเทิกนี่ ตัวใดก็ลูกมันน่ะ ตัวแดงหรือตัวดำ นี่ก็ไปปากช่องมาค่ะ พี่น้องเอ๋ย ไปกำจัดหนามชีวิตนี่แหละค่ะ เจ็บอยู่จี๊ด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  ไปเขมราฐกับวันที่ 3 สองสามมื้อแล้ว
เปลี่ยนใจเลยเอื้อย เจ้าน่ะบ่ไปแล้วอีกแล้ว
โอ้ย เขาก็บ่ได้มั่นใจนำนางดอก เอาเงินให้ว่าไปเอายามื้อน่ะ 3,000 เอามาคืนไว้ 2,000 เพราะว่ามันคลินิกเขาปิด อ่ะ ขี่เบิ่งดู ขี่เบิ่งดู ขี่เป็นอยู่นี่นะ
ขี่ดูฮะ
ขี่เป็นบ่ สิเงา โอ้ย นักเลง โอ้ ปีหน้าก็เข้าโรงเรียนแล้วนี่เนาะ ปีหน้าก็เข้าโรงเรียนแล้วนนนี่นี่
แต่ไผเอามา
แต่จีน่าก็ยังอยากไปโรงเรียน อยากไปโรงเรียน เฮ้ย ฮ้อน ไปลงไป ลงไปเล่นน้ำจอกปะ กลับก่อนสักค่ะพี่น้องเอ๋ย บาดนี้ค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนคลิปหน้าก็แล้วกัน เขาสิได้ไปบ้านนางตุ๋ยบ่ นางขาวให้กับให้ฟ้าวลงฟ้าวลงอยู่ค่ะ บอกให้ขี่อีแดงไปก่อน มันไปบ่ฮอด นางว่า บอกเป็นหยังมันสิบ่ฮอด มันเป็นน้ำปากมึงวะ โอเคแล้วพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุโคสุคนค่ะ อย่าลืมคำว่าเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ